คณิตศาสตร์โอลิมปิก สำหรับโจทย์ข้อ 1 x ยกกำลัง 9 เท่ากับ 3 ยกกำลัง x เป็นโจทย์ของคณิตศาสตร์โอลิมปิกนะเราจะใช้ความรู้อย่างนี้เนาะ a ยกกำลัง m a ยกกำลัง m คูณ n เขียนได้สองแบบ แบบหนึ่งก็คือดึง n ขึ้นไป อีกแบบหนึ่งคือดึง m ขึ้นไป งั้นสูตรนี้จะมีสองสูตร ตั้งชื่อว่าสูตร A เนาะ เรามาลองดูวิธีที่หนึ่ง เป็นการลองผิดลองถูกนะ วิธีที่หนึ่งจะพบว่ามันมีเลข 9 อยู่เว้นจากโจทย์ เราก็จะวิธีที่หนึ่งนะ มองเลข 9 จึงยกกำลังเศษ1ส่วน9เพื่อให้ x หายไป สุดท้าย x หายไปแล้วตรงนี้ นะ เพราะเราใช้ กฎ a ยก m ทั้งหมดยก n เท่ากับ a ยก m คูณ n เนาะ เพราะฉะนั้นซ้ายมือนี่หายไปได้ x เฉยๆ ขวามือเอาเศษ1ส่วน9ลงมา ตรงนี้ก็จะได้ x ส่วน9ตรงนี้เขียนใหม่ นะ ตรงนี้เขียนอยู่ในรูปของราก เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนอยู่ในรูปของ3ยกกำลังเศษ1ส่วน9คูณ x อันนี้คือ m นี่คือ n ดึง x ขึ้นไป อันนี้คือ m เนาะ1ส่วน9คือ m x คือ n ดึง x ขึ้นไป จะดึง x ก็ได้ ดึง1ส่วน9ก็ได้ ตามนิยามเราทำได้ ดึงเสร็จเราจะมาพบตัวนี้เนาะจะพบว่า ตัวนี้ถอดรากได้ไหม รากที่9สุดท้าย ถอดไม่ได้ คือตรงนี้ยังเป็นจำนวนจริงนะ แต่ถอดไม่ได้ คือทำต่อไปไม่ได้นั่นเอง นั่นก็ถึงทางตัน เพราะฉะนั้นวิธีที่หนึ่งใช้การไม่ได้ ต่อไปเป็นวิธีสอง วิธีสอง <coughs> มันยกกำลัง เราจะใช้ความรู้เกี่ยวกับเปลี่ยนเลขยกกำลังเนอะ ตรงนี้ลังเนอะ เปลี่ยนเลขยกกำลังให้อยู่ในรูปของล็อกพูดง่ายๆคือเทคล็อกสองข้าง ทำจะพบว่า ทำแล้วไม่สามารถหาค่าที่มันง่ายที่สุดได้นะเพราะฉะนั้นมันก็ถึงทางตัน วิธีสาม วิธี3จากโจทย์เนอะ มองสูตรคือแล้วสูตรที่1สูตร A นะ เวลาเราจะใช้สูตรนี้สำคัญมาก A ยก m A ยก m คูณ n เท่ากับ เอา n ขึ้นไปดื้อๆก็จะได้อย่างนี้เอา n ขึ้นไปดื้อๆอันที่1หรือเอา m ขึ้นไปดื้อๆก็ได้สองแบบ อันนี้จากโจทย์ นะ หลักของความรู้เรื่องนี้ก็คือใช้สูตร B เนอะ นะวิธีที่ ทำเนอะ ก็คือใช้สูตร A ก่อนนะใช้สูตร A ก่อนหลังจากนั้นมาใช้สูตร B สูตร B ก็คือหลังจากที่เราจะจบเนอะ เขียนอยู่ในรูปของ A ยก Y เท่ากับ Y ยก A ใช้หลักนี้เนอะ ข้างล่างเท่ากับข้างล่างข้างบนก็ข้างบน นะ หลักการ นั่นก็คือ A เท่า Y คือฐานเท่ากับฐาน Y เท่า A ก็คือ index เท่ากับ index นะ นั่นก็ใช้หลักนี้ ยกตัวอย่างเช่น ข้อ2นะอันนี้คือ1หลักการข้อ2วิธีการ ง่ายๆก็คือไอ้ข้างบนคือ9ข้างล่างคือ3เป็นได้27นะ ข้อ2ตรงนี้เนาะ หลักการ ก็คือข้างบนคือ9ข้างล่างคือ3 9คูณ3 27เพราะฉะนั้นต้องยกกำลัง27หลักการ ก็เริ่มใหม่ x ยก9เท่ากับ3ยก x เพราะฉะนั้นตรงนี้ใช้ตัวเดิม x ยก9ตัวนี้ใช้ตัวเดิม เพราะฉะนั้นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนี้ทำอะไรก็ได้ให้ได้27นะเพราะฉะนั้น9คูณด้วย3ตรงนี้เพราะฉะนั้นทั้งหมดยก3ตรงนี้ ตรงนี้ก็กลาง3เหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ได้ยก3เสร็จเรียบร้อย ก็ได้27เอา3ลงมา ก็ได้ x ก็ยัง27ตรงนี้ได้3ยกกำลัง x ทั้งหมดยก3เอา3ลงมา ก็จะได้เป็น3ยก3คูณ x เนาะเพราะฉะนั้นสูตรตรงเนี้ยจากนี้ถึงนี้จากนี้มาตรงนี้ใช้สูตร A ต้องไปทำนะตรงนี้ ต้องไป คือตรงเนี้ยหลักการ ที่เลข3นี่ตรงนี้เลข3ตรงนี้ที่วงเนี่ยนะต้องไปทำตรงนี้เป็น27จึงจะได้ จึงจะเข้าหลักนี้เนาะ เข้าหลัก a ยกกำลังนะ a ยกกำลัง y เท่ากับ y ยกกำลัง a นี่พยายามทำให้อยู่เข้าหลักนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือดูเลขแล้ว ตรงนี้ ดึงเลข3ลงมาตรงนี้ เว้นตรงนี้3ยก3ก็ได้9เอ้ยได้27ตรงนี้เห็นไหม ข้างบนก็ได้ x เว้นตรง3ยก3ก็ได้27ยก x เว้นเราก็เทียบได้เลยตรงนี้ เว้น x ยก27เท่ากับ27ยก x บนเท่ากับบนล่างเท่ากับล่าง เว้น x เท่ากับ27